ครับสวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับ ผมอาจารย์ โอ๊คโอภาสนะครับแห่งโรงเรียนกวดวิชาโอภาสอยู่เพชรเกษม 81 นะครับ ถนนเพชรเกษมนะครับปากซอย ถนนมาเจริญนะครับวันนี้ก็ได้มีลูกศิษย์อีกคนหนึ่งนะครับที่เขา มาเรียนคอร์สนายสิบตำรวจนะครับ ในปี 2558 นี้ซึ่งเขาไปสอบช่วงเดือนมีนานะครับแล้วน้องเขาสอบ ติด ข้อเขียน นะครับแล้วก็ผ่านทั้งพละผ่านสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านตรวจร่างกายเดี๋ยวให้น้องเขาแนะนำตัวนะครับ
ครับสวัสดีครับผมปากายเมฆสุนีครับ ก็มาเรียนกับอาจารย์ โอ๊ค ได้สักประมาณเทอมหนึ่งอะครับก็คือ ก็ เรียบเรียงทุกอย่างให้ ดีอะครับก็คือ
โอเค ครับ
ประมาณ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี่ตัวจริงเสียงจริงใช่ไหมฮะเดี๋ยวกล้องซูมเข้ามานะครับว่าประการน้องประการได้ข้อเขียนอันดับที่เท่าไหร่ฮะ
58ครับผม
แล้วตัวจริงได้อันดับที่เท่าไหร่
ตัวจริงได้ลำดับที่36ครับ
แล้วลงหน่วยอะไรครับ
ลงหน่วยตชดครับ
ตชด
ตำรวจตระเวนชายแดนครับ
อ๋อครับก็โอเคทีนี้พอเราผ่านข้อเขียนแล้วด่านแรกเลยต้องเจอพละใช่ไหม
ใช่ครับไปี
ม สอบกี่สถานีครับกี่สถานี
สองครับอาจารย์
มีวิ่ง
มีวิ่งแล้วก็ว่ายน้ำ
กับ อ๋อ
ครับผม แล้ว
ก็คือเราต้องเตรียมตัวตามที่อาจารย์ได้ชี้แนะไปแนะนำไปใช่ไหมว่าให้เรา
ใช่
ซ้อมร่างกายไว้แล้วก็ตอนมาลงกับอาจารย์ก็อาจารย์เคยไปเทสว่ายน้ำด้วยใช่ไหมฮะ
ครับ ใช่ครับ
โอเคนะครับแล้ว ตรวจร่างกายนี่ ส่วนใหญ่ เป็นยังไงฮะคือเขาตรวจครบ 32หรือว่าตรวจหมดเลย
ก็ ตรวจ ตรวจแบบทุกอย่างครับตรวจพวกอายุรกรรม
อ๋อ
หน่วยแพทย์อะครับก็คือตรวจหูตาคอจมูก
ตรวจหมดเลยอ๋อครับ
ใช่ครับแล้วก็จะเป็นแบบ ตรวจร่างกายคือห้ามมีรอยสักแล้วก็ตาบอดสี
อ๋อครับ
ห้ามเด็ดขาด
ครับแล้วสัมภาษณ์ยากไหมฮะ
สัมภาษณ์ไม่ยากครับอาจารย์ก็คือแบบจะเกี่ยวกับพวกทั่วไปความรู้ทั่วไปว่า
ครับ ครับ
คุณเคย เป็นอะไรมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พ่อแม่ทำงานอาชีพอะไร
อ๋อโอเคครับแล้วตอนมาติวกับครูโอ๊คนี่
ครับ
วิชาการเป็นยังไงบ้างฮะครูโอ๊คเป็นยังไงสอน
ก็ อาจารย์จะสอนแบบ
วิชาการ
ตรงตรงข้อมูลนะครับก็คือแบบหกวิชาที่เรียน
อ๋อ ก็คือสอนทั้ง6วิชาเลยก็คือจะสลับวันสอนไป
ใช่ครับ ครับแล้วก็จะทวน
แล้วก็
เน้นทบทวนบ่อยๆ
อ๋อครูก็จะมีสอบเรื่อยๆใช่ไหม
ครับ ใช่ครับก็คือหลังจากเรียนแล้วก็สอบนัดวันอะไรเงี้ย
อืมครับเดี๋ยวขอถามข้อสุดท้ายจะมีอะไรชี้แนะรุ่นน้องไหมฮะเพื่อเป็นวิทยาทานให้น้องว่าเราเตรียมตัวยังไงเพื่อให้สอบติดเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ
ก็ขอให้น้องๆทุกคนมีแบบความตั้งใจแล้วก็ ความพยายามคือ ขอให้อดทนนะครับ
ครับ
ความอดทนนี่คือทุกอย่างสำคัญทุกอย่างคือไม่ว่าจะเจออะไรมัน ต้องผ่านไปได้อะไรเงี้ยครับคือขอให้ขยันแล้วก็อดทนพยายาม
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ